ผมมั่นใจเลยตานี้ผีมือใหม่
นับนามิก่อนคนแรกผมมั่นใจนามิเพราะว่า
ทำไมอ่ะ
ไม่
ผีมือใหม่
แบบมือใหม่จัดอ่ะคือ
ผีมือใหม่เชื่อผม
ไม่ฆ่าไม่ทำ
ไม่มีหลักฐานโหวตได้ไงเฮ้ย
ไปโหวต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 ไป
คนที่เงียบอะค่ะคนที่เงียบอะค่ะคน
มาแล้วมาแล้วมาแล้วซีโอมาแล้ว
มาเว้ยมา
ใครเป็นก็อย่าฆ่าก่อนก็เล่นซีโอเล่นก่อน
บอกก่อนก่อนนะ
มาเว้ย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 เชิญดิเชิญดิ
นั่นนะเดี๋ยวเดี๋ยวมาเชิญไม่ได้
ไงล่ะพี่เชิญไม่ได้
เข้ารหัส
เอสโก
แอปออกห้องก่อนละ
ได้อยู่
เอ้าใครมาแล้วเหรอ
เริ่มแล้ว
จูนะทุกคนห้ามพูดนะคะไปแนนซี่เราต้องไปด้วยกันเงียบนะทุกคนห้ามไป spoil นะคะ quest ดีกว่าอุ้ยอยู่กันเต็มเลยอยู่กันเต็มเลย
กดยังไงวะเนี่ย
อยู่กันเต็มเลยอยู่กันเต็มเลย
อ๋อมันต้องรูดสามครั้งอันเนี้ยอ๋อไม่ให้รูดการ์ด
มันจะฆ่าอยู่แล้วเข้ามาทำไมราคาแบบเนียนๆเออตามตามตามเร็ว
ขออนุญาตเรียกประชุมนะครับผม จากที่การที่ดูแล้วผมว่าเป็นผีมือใหม่ครับ ไม่กดอะไรเลยคนที่เล่นใหม่มีสองคนสามคนผมมั่นใจเลยตานี้ผีมือใหม่
นับนามิก่อนคนแรกผมมั่นใจนามิเพราะว่านามิไม่
ผีมือใหม่
แบบมือใหม่จัดอ่ะคือ
ผีมือใหม่เชื่อผม
ไม่ฆ่าไม่ทำ
ไม่มีหลักฐานโหวตได้ไงเฮ้ย
ไปโหวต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 ไป
คนที่เงียบอะค่ะคนที่เงียบอะค่ะคนเงียบอะ
ผมว่าผีมือใหม่เอาดิบทใครกันอะ
รู้สึกสโนเบลนี่จะใส่ร้ายเรานะ
เอาดิ
ไม่ไหวละ
ตรงห้องโหวต
ไม่ไหวละ
ผีมือใหม่
ไม่ไหวละ
มือใหม่ก็มือใหม่กูโหวตพี่นามิแล้วกัน
เฮ้ยเฮ้ย
ผีมือใหม่ แต่มันไม่มีบอกนะว่าใครเป็นไม่เป็นอะแต่ผมว่าผีมือใหม่ตาเนี้ย
เอ้ยไม่
บอกแล้วไม่มีไม่มีดูไม่มีดู
รูดบัตรเราทำไง
อะไรนี่คนยากเลยอย่างเงี้ย
อ่าแล้วสรุปนามิเป็นไหม
ไม่รู้
ไม่รู้เหมือนกันเหรอพี่
ใครกดใครกด
กดลำ
เอาใครกดอะไรอ่ะ
พี่จ้ากดไหม
ใจกูนะว่ากูตาย
รู้หรือยัง Shopee ส่งฟรีทั่วไทยแค่นี้
โอ้สปอนเซอร์อีกเนาะ
เพื่อเพื่อ
พี่กดอะไรวะ
ว่ากดผิด
skip บท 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 skip บท
เขากดผิดเขากดผิดเขาลอง
แต่ผีมือใหม่เชื่อผมเลยตาเนี้ย
อันนี้โหวตอะไร
มั่นใจ
skip
กด
skip
เตอร์
ล่างอะ
อยู่ล่างขวาครับลองกดได้นะครับผีใหม่ครับลองกดได้นะครับล่างขวาครับ
อะไรวะ
ผมมั่นใจเลยว่าผีมือใหม่ชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์
คืออะไรอ่ะ
ฮะ
อะไรอีกเดีย
อะไรอีก
ก็เขาถามว่านี่อะไรเนี่ย
อะไรอ่ะ
เรากดเนี่ย
มันคือปุ่มโหวตพี่
มันมันคือเรียกโหวตพี่เรียก
โหวตรวมไง
อ๋อ
ก็บอกที่อยู่คนเดียวมันเหงาอยากคุยกับทุกคน
แต่ผมเห็นแนนแนนนี่อ่ะคือเหมือนจะเดินทำ quest นะแต่ไม่เดินนะไม่
อ้าวอ้าว
ทำอยู่นะเมื่อกี้เนี้ย
ไม่รู้เมื่อกี้นี่เห็น
เมื่อกี้ทำเมื่อกี้ทำ
แต่นี่เห็นตัวไม่เข้าจุดอ่ะ
แนนก็ยังไม่เคยเล่นนี่ใช่
ผมเดินตามคุณอยู่เนี่ย
เขาก็คงเดินตาม
เคยโหวต
ไม่กดไปแล้วรอบนึงแล้วก็จะเข้ามาทำอีกรอบนึงเพราะเมื่อกี้มันทำไม่ได้ มันกดไม่ถึง
ไปไป skip ไปก่อน skip ไปก่อนขอคน
ผมไม่รู้ว่าใครเล่นใหม่ผมวนหมดอะ จริงแต่ตอนนี้ฝีมือใหม่ชัวร์
แอปเปอร์ฮัลโหล
ในว่ะ
หลับ
ว่าหลับในแน่เลย
แกล้งกันจัดจัด
ลอย
เป็นตูเป็นผีนะกูฆ่าเจ็ตเปอร์แล้วเฮ้ยมีการโหวตกันเกิดเกิดเกิด
ฝีมือใหม่อะสองคนไม่รู้ใครอะเอาดิ
นี่มันนี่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 ขบวนนี้ขบวนนี้ขบวนนี้ฉันเป็นวิญญาณหลอกล่อนเธอมานานไปดูแนนนี่ดีกว่าเออดูดิว่าใครจะที่ไปฆ่าไปฆ่าไปฆ่าเออ Dead body
ผมรู้ผมรู้ผมรู้แล้วใครผมรู้แล้วใคร
ใครใคร
ผมบอกเขารู้ตัวแล้วแหละเขารู้ตัวแล้วแหละเดินไปด้วยกันสามคนอ่ะ
เอ้ยอยากโดนฆ่าว่ะ
เดินไปเห็นพี่ฉลามกดพอดีอ่ะ
กูเป็นกูเป็นเองนะกูฆ่าเอง
ไม่ใช่ไม่ใช่ผมรู้ตัวผมรู้ตัว
กูฆ่าเองกูฆ่า
อ่ะผมเดินไปด้วยกันสามคนกับสโนเบลอ่ะแล้วอยู่ดีผมแยกออกไปห้องไฟผมกลับมาผมแอบเนียนไงผมเห็นเขาก็ตายเลยใช่ใช่
ไม่ไหวแล้ว เอ เอส เอ็ม อาร์ รอก่อนแล้วกัน
ผมแอบเนียนไง
ไอเดียวเป็นไอเหี้ยสีเขียว
อ่ะมีคิดจะแก้ตัวเลยวะสีส้ม
ไม่มี
ฝีมือใหม่
เอาใหม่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 ละ
ไม่คิดจะแก้ตัวเหรอคือแบบมัน easy เกิน
เดี๋ยวรอคนในนี่เป็นก่อน
แล้วเราคนเซียนๆเป็น
เอาแบบ
ต้องต้องรอคนเซียนเซียนเป็นอ่ะเราเราฝึกคนที่เพิ่งเล่นอ่ะ
มันบอก
กูเริ่มเข้าใจละกูเริ่มเข้าใจละมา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 กูเป็นละกูเป็นละ
เป็นละ เป็นผี
ห้าคนแรก
ผัดกะเพราหมู
กูยังไม่ตายคนแรกละ
ผมก็เดินกลับมา
เจนนุ่นโบ
ฝีมือใหม่ มันมันแปลกตั้งแต่แรกแล้วไม่มีใครกดอะไรเลยอ่ะฝีมือใหม่ปะล่ะมีสามคนอ่ะ
บูลลี่ผีมือใหม่เหรอคะก็งงอยู่เว้ยอันนี้ไม่ใช่เราละโอเคเดี๋ยวเราต้องไปดูแผนที่นะคะทุกคน
เจอศพครับจ่า ฝั่งที่มาซีแนนนี่แก้วดูทรงนะ
นี่คือใส่ร้ายนะ เพราะว่าตรงนี้ก็มีพี่เบบี้ชาร์กก็อยู่ เพราะกำลังทำ quest อยู่ข้างล่าง
ไม่
ตัวเองเป็นคนฆ่าแล้วก็โหวตหรือเปล่า
เมื่อเมื่อกี้เมื่อกี้ใครอยู่ห้องห้องกลางนะหามีปะใครนะ
อยู่กับเพื่อนแล้วก็แยกกันมีคนขวาใช่ป่ะพี่
ใช่ ผมมาเจอศพไก่ชาร์กอะ
วิ่งตามไอเบลไปอ่ะ
ใช่
ก็เราก็เดินสวนกันแล้วก็เข้ามา เข้ามาทำ quest อะ
งั้นมีคนเดินไปอีกคนนึงใครวะ
จำได้ปะ
จำสีไม่ได้อะช่างมันยันตาย
แต่ที่แน่ๆทำไมสโนเบลกับเบบี้ชาร์กแปลก
นั่นน่ะสิ
skip โหวตนะ
ไม่แล้วใครอยู่ไหนมั่งอะไรยังไงเราไม่พูดอะไรกันเลย
ช่างมันช่างมันคีย์บอร์ดไป
ไม่เมื่อกี้อยู่ห้องกลางห้องเกิดอะ
อยู่
ห้องประชุมอะ
ไม่ใช่กูอยู่แล้ว
นามิโหวตด้วยครับ
โหวตมึงอะ
อะไรนะใครโหวต
เราไม่ใช่โหวตสโนเบล
ไม่แปลกๆปกติอะสโนเบลอะเขาจะเถียงจะพูดใช่ไหมแต่อันเนี้ยเงียบเลยอะ
ใช่ใช่งงเหมือนกัน ลองเดินตามสโนเบล
สโนเบลไม่เถียงไม่เถียงเลยว่ะ
ไว้ครับจ่า
ใครเจอ
ผมเจอศพเอวิซ่า
ตรงไหนครับ
เมื่อกี้อยู่กับอยู่กับช็อปเปอร์นะอยู่ห้องไฟกับช็อปเปอร์อยู่ห้องกลางอ่ะ
หนูอยู่ด้านขวากับแนนนี่อะ
เมื่อกี้อยู่กับสโนเบลไม่มีอะไร
ผมกำลังวิ่งไปห้องไฟแล้วประตูปิดแล้วมันเปิดไม่ได้อะ
แล้วช็อปเปอร์เดินมาจากห้องไหนอ่ะช็อปเปอร์
แล้วแล้วสโนเบลอยู่ห้องไหนอะ
สโนเบลอยู่กับพี่ค่ะ
อ๋อ
เอ้ย
ผ่านละ
มาตอแหล
แปลกๆนะ
โหวตมันโหวตมันโหวตมัน
สโนเบลแปลกๆอะ
โหวตมันโหวตมัน
อันนี้โหวตใครเนี่ย
โหวตมันโหวตมันเชื่อกู
โหวตคนที่บอกว่าโหวตอ่ะ
เชื่อเชื่อ
เชื่อเชื่อเชื่อ
เชื่อกู
พี่ช็อปเป็นก็พี่ช็อปเป็นชัวร์
ช็อปเขาบอกแล้วก็ก็โหวตตามพี่ช็อปอ่ะ
ผมอยู่กับนามิอ่ะ
กูหาคิด
บอกเลยว่าผมไม่ได้เป็นผมพูดแค่นี้แหละ
เป็นเป็นเป็นเชื่อกูดิเป็น
โหวตโหวตช็อป
เดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวก็รู้นั่นไงหน้ากากไอ้นี่มันลอยมาแต่ไกลเลยเห็นปะโธ่เป็นปะ
ไม่พี่มันมันไม่บอก
พูดยังไงครับเนี่ยเหรอเริ่มกลัวละเยอะอันนี้คือทำยังไงอย่างนี้เหรออ๋อฮะเอ้ยฉันโดนฆ่าฉันโดนฆ่าวิญญาณตามหลอกหลอนวิญญาณตามหลอกหลอนแจ็คเหรอแจ็คเปอร์เหรอแจสแมนไลฟ์
ก็ตายกันหมดหมู่บ้านแล้วพวกยังรูดบัตรไม่ได้เลย
ซื้อใจกู
สีน้ำเงินเหรอใครวะ
รูดยังไงวะ
ตายกันหมดเลย
คือถ้าพี่รูดไวไปมันก็ไม่ได้มันไม่รู้อ่ะพี่มันแบบพอดีพอดีสะบัดไปเบาๆอ่ะสะบัดสะบัดไปเบาๆก็พอพี่
Let it go
เล่นยังไงวะเนี่ยงงไปหมดละ ไปไหนวะ เออแป้งรอพี่ด้วย คือเราต้องหาผีเหรอ
ทำ quest
ห้ามพูดห้ามพูดห้ามพูด
เอาเหรอ
เงียบเลยห้ามพูดห้ามอยู่ด้วยกันห้ามแบบสื่อสารนะห้ามสื่อสารง่าย
ให้ทำ quest กดที่แผนที่ครับ
โอเค เราต้องทำอะไรคะทุกคนงงไปหมดละ ใครรู้
เพิ่งเริ่มครับเพิ่งเริ่ม
โอเค เดี๋ยวรอ
ก็คือยังไงอะ Drop Ship Security คือยังไงวะเนี่ยไม่รู้เรื่องเลยกูเคยเล่นครั้งแรกค่ะทุกคน คือกูต้องหาอะไรอะอ๋อเนี่ยพี่ต้องตามลูกศรนี้มาใช่ไหมตอนนี้พี่อยู่ตรงนี้ โอเค พี่ต้องมาตรงนี้ แล้วสีเหลืองยัง พี่ต้องเข้าไปใช่ปะอ๋อให้ use use อะไรอะฮะ อันนี้คืออะไรวะ เครื่องหมายสีเหลืองข้างในพี่ทำภารกิจในแมปก็คือเหมือนเราต้องซ่อมไฟเหรอ ดูแมปเรื่อยๆ โอเค ฮะ ฮะ
ไม่ครับจ่า
ๆเออผมเห็นศพอยู่ข้างล่างห้องแอดมินปะ
ใครพี่สีอะไร
สีน้ำเงิน อันนี้เพิ่งเคยเล่นด่านนี้ครั้งแรกเลยไม่รู้ว่าห้องห้องอะไรคืออะไรเลย
ใช่เพิ่งเคยเล่นด่านอยู่ไอ้ตรง
เกิดอะไรขึ้นวะ
ข้างบนอ่ะข้างๆจุดเกิดอ่ะ
เห็นใช่ป่ะ ก็จะมีแพทริเซียว่าวิ่งทำ
พี่ต้องไปเรียนรู้ก่อนนะ
quest แล้วก็เจอแนนแนนนี่แค่นิดเดียวที่เหลือก็ไม่เจอเลย ดูอยู่น่าจะตายนานแล้วด้วยดูจากทรงละ
ผมทำอะไรไม่รู้อยู่ห้องกลางอ่ะ
อันนี้คือเขาให้เลือกอะไรอะให้เลือกอะไร
ไม่ไม่ไม่คือใครเห็นกับใครบ้างอะนามิอยู่กับใครบ้างปะ
ไม่ครับอยู่คนเดียว
อยู่คนเดียว
มีอยู่คนเดียวด้วย
งง
skip ไปก่อนก็ได้ ถ้ายังไม่แน่ใจอะ
ไปคิดไปก่อน
งงอะ
อย่าลืมนะผีสองนะ
quest หนูจะเสร็จแล้วอะ
เย็ดเค
งั้นเดี๋ยวเดินตามแพทริเซียแล้วกัน
เฮ้ย
ฮะเดี๋ยวกันนะมีคนโหวตด้วย
เฮ้ย
ผิด
เอาเฮ้ยนามิโหวตเราไหมอะ
เอาแล้ว
เห็นพูดเยอะไง ดูน่าสงสัยไง
โอ้แล้วครับ
แปลกนะแปลกนะแบบเนี้ย
อืมเดินออกทางไหนวะมานี่มา
โอเค เราต้องไปจุดสีเหลืองใช่ป่ะ โอเคค่ะทุกคนป่ะป่ะ use
มันเดินทางไหน อะ
cannot be อ๋อ อันนี้ให้ให้เรากด meeting เหรอ อันนี้คืออะไรวะ โอเค ดูแผนที่เรื่อยๆนะคะ อาจจะงงๆ อ๋อ ต้องไปตาม quest มัน mark ไม่ได้เนาะแป๊บนึงแป๊บนึงยากอยู่เด้อ ยากอยู่เด้อ เกมอะไรวะเนี่ย เราจะต้องออกจากห้องตรงนี้เอ๊ะ what อะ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  What happened? อะไรอะ
แนนโดนฆ่าแล้วผมมั่นใจว่าสโนเบลเพราะว่าผมแป้งสโนเบลเดินมาด้วยกันแต่ผมกับแป้งกำลังทำ quest อยู่แต่สโนเบลหายไป
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
หลังจากที่สโนเบลหายไปเสร็จปุ๊บผมเดินลงมาข้างล่างผมเจอศพแนนผมว่าคนแรกคือสโนเบล
เมื่อกี้เดินผ่านสโนเบลสโนเบลเหมือนกำลังจะตามนามิมา
ใช่
เอ่อนามิอยู่ตรงไหน
อยู่ตรง
ตรงกลาง
ใช่ตรงที่
ซ้ายๆอ่ะ
แล้วทำไมพี่เจษแมนเงียบจังเลยอ่ะ
ข้างบน
กำลังจะแปะมือซ้ายอยู่เสาซ้ายอ่ะ
แต่ผมอยู่กับนามิอันนี้จริงจัง
ใช่ใช่ใช่ก็คืออยู่
เอางี้ดีกว่าศพอยู่ตรงไหนศพอยู่ตรงไหน
เอ่อศพอยู่ตรงเอ่อมุมขวาเอ่อขวาสุดอ่ะ
สโนเบลอยู่กับพี่
ขวาสุดอ่ะล่างล่างอ่ะ
โยนเลยครับอันนี้
ผมบอกแบบไม่ถูกอ่ะเพราะว่าแม่งแม่งแม่งแบบคือไม่เคยเล่นอ่ะ
เดี๋ยวตาหน้าเล่นแบบเดิมปะ
ไม่ไม่คือตอนตอนแรกอ่ะคือสงสัยตอนนี้สงสัยนามิกะกับสโนเบล
ใช่
อ้าว
ปกป้องกันด้วยเพราะผมเพราะผมมั่นใจว่าหลังจากที่สโนเบลออกไปไม่กี่นาทีเนี่ยไม่กี่ไม่กี่นาทีด้วยผมลงไปปุ๊บผมเจอศพแนนทันทีเลย
แล้วตอนที่แล้วคือนามิคือโหวตอันนี้ด้วยอ่ะ
เอาสโนเบลออกของคนแรกก่อนเลยแต่แพทริเซียไม่เป็นแน่นอนไปคนแรก
คิดว่า
ยานไป
สโนเบลว่าใครเราหนูมั่นใจหนูกับเบลอะไม่ได้เป็น
อ่ะอ่ะ
เอออ่ะเพราะว่าแป้งเงียบจังวะ
ใครครับ
แป้งเงียบจังวะ
ฮ
ฮะ
ไอที่เซียอยู่กับผมผมเห็นทำ quest ตลอดแล้วเดินตามหลังผมมาด้วยเออคุณนามิครับจะ skip หรือไงดี เอ้า
รอดู
ใครร่วงวะน่ะกลัว
เอออย่างนี้แปลว่าเป็นปะวะ
ใช่
อ่าหนึ่งแล้ว
กูรอกดเลย
เออเลิกลากอ่ะคนเลิกลากอ่ะคนเลิกลากอ่ะ
โอ้ไม่ทันฆ่าแล้วผมว่าต้องเป็นพี่มาร์ค
พี่มาร์คให้ผมเอาเพชรก่อนได้ไหมค่อยฆ่าผมแม่ง
ไอพี่มาร์คแม่งโคตรเนียนโบยกูยับเลย
ด้านเดิม
แนนหนูก็โหวตถูกถูก
เพราะว่าที่ที่สงสัยพี่มาร์คเพราะว่าคือผมมั่นใจเลยว่านามิอ่ะเขาเพิ่งหัดเล่นเขาไม่สามารถปล่อยไอ้นั่นได้แน่นอนอ่ะ
ด่านเดิมดีกว่าไหม
เออด่านเดิมเธอด่านนี้มันเล่นไม่เป็นอ่ะ